กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมนะฮะ MEE POOH NP อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะฮะผมจะมาทำวิดีโอ vlog นะฮะ ช่วยแม่ทำงานบ้านนะฮะ วันนี้ก็ใกล้จะวันแม่แล้วเนาะก็เลยอยากจะช่วยแม่ แต่ก็ช่วยทุกวันอยู่แล้ว <laughs> โอเค มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เจอแม่แล้วสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับลูก
วันนี้ผมอยากจะช่วยแม่หนึ่งวัน ใกล้จะวันแม่แล้ว
วันนี้สิ่งที่แม่อยากจะให้ลูกช่วยก็มีกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าแล้วก็เอาผ้าไปตากให้แม่ กวาดลานบ้านให้แม่ลูก ลูกช่วยแม่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับลูก
ภารกิจแรกในช่วงเช้าตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะซักผ้าก่อนดิ ผ้า โอเคนะ แล้วต่อไปเราก็เดี๋ยวก็จะไปกวาด ลาน ตามที่แม่บอก ตามที่แม่บอกเนี่ยใบไม้เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อ่ะ let's go บ้านเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเก็บน้ำพระกัน นี่น้ำพระนี่พระที่บ้านเนาะ รอรอผ้าเสร็จเนาะโอเค นี่ ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วทุกคน ก็คือจะตากผ้าใช่ไหมแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่รู้กล้องเห็นป่ะนั่นมามืดเลย ก็เลยคิดอยู่ว่าจะอบผ้าหรือตากผ้า ก็ต้องหน้าอบแหละ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผ้าเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเราก็จะอบที่ตู้นี้ อันนี้ตู้อบเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาอบผ้ากันเลย ไป จะอบผ้าแล้วทุกคนดู <laughs> แดดออกทุกคน แดดออก งงเลย แต่ฝั่งนู้น มืดตึบมาเลย แดดออก ตึบ คุณเลือกฝั่งไหนดี ฝั่งแดดออกหรือฝั่งมืดตึบดี แต่ผมเลือกมืดตึบ นะ ไว้อบไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่แน่ไม่นอน โอเค ภารกิจของวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาบอกแม่กันแม่จ๋า ผมทำงานที่แม่สั่งเสร็จหมดแล้วครับ
โอเค เยี่ยมมากๆเลยลูกขอบคุณมากครับที่ช่วยงานแม่
ครับ ครับก็ก็จะวันแม่แล้ว ผมก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากทำงานอย่างนี้ผมก็ทำทุกวันอยู่แล้วรักแม่
จ้า
ครับ
ทำให้แม่มีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้นนะลูกนะ
ครับ
รักลูกนะ คนดีของแม่
รักเหมือนกัน
อืม
จบคลิปกันไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ MEE POOH NP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อย
<laughs>